ถ้าหากว่าเรา จะดีเพราะความคิดมากๆคงจะดีมานานแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน พยายามอย่าตามสังขาร เรื่องปรุงเรื่องแต่งเรื่องฟุ้งซ่านคิดคิดโน่นนี่ คิดดีคิดชั่วคิดมานานให้ให้คิดว่าเออมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ ทุกข์มากไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุดก็เอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาใส่ใหม่เปลี่ยนซะ เปลี่ยนยังไงอ้าวก็เอาสิ่งที่เป็นจริงสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องที่มัน เป็นที่เรื่องอดีตเนี่ยผ่านมาแล้ว อย่าไปคิดมันเลยคิดไปทำไมเอาปัจจุบันตอนนี้นะ อย่างที่พาไป ให้นะไปดู ความเป็นจริง ที่เกิดแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วก็ถึงว่าวัยชราก็ตายไปอย่างที่เห็น ไม่มีใครพ้นไปได้เราน้อมเข้ามาสอนใจของเราแต่นี่ ประมาทอยู่ทำไมรีบเร่งขวนขวายตั้งใจทำคุณงามความดี สั่งสมบุญบารมี ศีล เพียรพยายามรักษาตั้งใจบำเพ็ญภาวนาอย่าประมาท ชีวิตอยู่ไม่ได้นานหรอกอย่างนี้แหละอันนี้แหละเดี๋ยวก็เอาไป เผาแล้ว ธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้ ใครๆก็จะเหมือนกันเป็นมากี่ภพกี่ชาติตายแล้วตายเล่าตายแล้วตายอีก ไม่มีอะ ทำไมใจมันลุ่มหลงอ่ะเพราะอย่างเงี้ยชาติแล้วชาติเล่าไม่เคยได้มี การเจริญเมตตา มาบำเพ็ญภาวนากัน ไปดูแต่ความ สิ่งที่หลอกล่อลวงกันแบบไปตามสัญญาอารมณ์ปรุงนั่นปรุงนี่ หลงไหลไปตาม นั่นแหละวัตถุเก้าของเงินทอง ห่วงใยอะไรอาวรณ์ ติดอย่างนี้ติดตลอดแล้วแล้วมันก็ต้องไปเกิดอีกอย่างนี้แหละ ติดไหนเกิดนั่นน่ะจิตของคนเรานะมันปรุงที่ไหนมันไปที่ไหนมันไปที่นั่นน่ะคอยดูได้เลย เออมันคิดถึงว่ามันก็จะไปบ้านนะอยู่วันเดียวมันก็จะใจขาดแล้ว บวชสองสามวันก็อยากสึกแล้วอย่างเงี้ยเพราะจิตมันไม่ได้ตั้งว่างั้น ถ้าเราตั้งมันก็ต้องเป็นไปถ้าใจเราเอาจริงมันก็ได้จริง ไอ้นี่ทุกสิ่งทุกอย่างดูได้เลยไม่ใช่ว่าของที่เราต้องพิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์ได้ทำอะไรทุกอย่าง ถ้าเราเห็นว่าเออเนี่ยการอยู่อย่าง ฆราวาสวิสัยเนี่ยมีแต่เรื่อง เศร้าหมองเดือดร้อนวุ่นวายทุกข์ เกิดมาแล้วมีนี่แหละ วันที่จะให้มีความ สงบนิ่ง อยู่อารมณ์อันเดียว ยาก เพราะตนเองไปสร้างมันขึ้นมา สร้างโน่นสร้างนี่สร้างสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษนั่นแหละ อย่างเรื่องโกรธโกรธกันอย่างเงี้ย มีการ เบียดเบียนกันนะ ก็เพราะอะไร ก็เพราะไปทำสิ่ง ที่มันเป็นโทษแก่กันลุอำนาจให้แก่ กิเลสนะลุอำนาจให้แก่จิตที่เกิดขึ้นแบบ ใช้อารมณ์ เนี่ยเรื่องจากการฆ่ากัน วันนี้ก็มี มา รายหนึ่ง เป็นผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านไปลงรอยกันเอา ก็ วิ่งเข้าฟันกันสายมากับฟืนใส่เข้าไป เพราะเคย เบียดเบียนกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติละกรรมมันก็ตามกันอยู่อย่างนี้ แล้ววันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอีก แล้วก็บอกไม่สบายจะให้พระช่วยอ้าวช่วยยังไงมันทำทุกข์ทำบาปแล้ว ทำบาปแล้วมันทุกข์ไปเนี่ยเดือดร้อนวุ่นวายไปไหนก็ทุกข์นั่งนอนก็ทุกข์ไปโน่นไปนี่ไปไม่รู้กี่วัดมันก็ทุกข์เพราะไอ้กรรมที่ตนกระทำนั้นเนี่ย ฆ่ามนุษย์มันทุกข์นะร้อนด้วย ไปไหนก็ร้อนนอนก็ร้อนมันวิญญาณมันตามล่าสังหารกันเรียกว่าพยาบาทจองเวร เพราะเหตุที่เราไม่ ภาวนา ไม่มีศีล ล่วงเกิน การเบียดเบียนกันเป็นทุกข์หนัก สั่งสมกรรมชั่วบาปกรรมเรียกว่ากระทำกรรมชั่ว ชั่วทางกายชั่วทางวาจาชั่วทางจิตใจ ที่พวกเรามาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อขจัดขัดเกลา เอาชนะใจ อย่างที่ว่าพระพุทธศาสนาสอนให้คน ละบาปบำเพ็ญบุญนะ บาปทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรจะทำ ทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากที่กายของเรา บาปทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดจากทางวาจาของเราบาปทั้งหลายทั้งปวงเกิดทางจิตทางใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เพียรพยายามอะไรตั้งใจเพียรพยายาม รักษากายวาจาของเรา เริ่มต้นก็รักษากายวาจาให้เรียบร้อยก็ชื่อว่าเป็นศีลละ นี่ก็ตั้งสติกำหนด พยายามสำรวมระวัง ไม่ให้จิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ต้องทำตามมัน ยังเกิด อารมณ์โกรธขึ้นมา ได้ไปทุบไปฆ่าโลภอยากได้ของเขาก็ไม่เอาละ เพียรพยายาม ให้เห็นโทษเห็นภัยกลัว กลัวบาปนะ กลัวบาปละอายบาปสะดุ้งกลัวต่อบาป กายหยาบหยาบงดได้แล้ววาจาหยาบหยาบงดได้แล้ว ใจก็เย็นนะทีนี้ นะ อาการหยาบไม่มีใจก็เย็นเยือกเย็น เป็นสุขขึ้นมาแม้ว่าเราจะจากอัตภาพร่างกายอย่างที่เห็นที่ก็ตายกันเนี่ย ก็ไปสู่สุคติเนี่ยสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเนี่ย ถ้าเรารักษาศีลดีแล้ว ไม่ได้ไปทุกขติแน่นอน หรือปัจจุบันก็ไม่ได้ทุกข์อ่ะอยู่ไม่ทุกข์ผู้ที่ล่วงเกินศีลนี่เห็นชัดเจนเลย โอ้ไม่ว่าจะล่วงเกินในการลักการขโมยการ ทำผิดศีลข้อไหนทั้งห้าข้อเลย ทุกข์ทั้งนั้นทุกข์หนักทั้งนั้น ไม่มีทางที่จะทำให้จิตเยือกเย็นเป็นสมาธิได้เพราะฉะนั้น เมื่อมีศีลแล้วจะทำสมาธิอย่างมานั่งอย่างเงี้ย จิตสงบเยือกเย็น นั่ง เย็นจิตเย็นใจทำอะไรทุกอย่าง ไม่เคยมีคำว่าขี้เกียจขี้คร้านขยันหมั่นเพียร เพราะมีศรัทธาเกิดขึ้นมันได้เห็นชัดเจนแล้วเรื่องบุญ พอมีศรัทธาแล้ววิริยะความภาคความเพียรก็ดีขยันหมั่นเพียรเดินจงกรมนั่งภาวนา ไปไหนมาไหนไม่เผลอละพุทโธพุทโธตลอดเวลา เรียกว่าตั้งใจภาวนาเอาเป็นเอาตายละ มอบกายถวายชีวิตไม่กลัวแล้วเรื่องตาย เอาจริงเลยเอาตายเป็นตายแล้วมันจะตายเพราะมาภาวนาก็ให้มันตายไป เขาหาเงินหาทองเขาก็ยังโอ้ย ก็เสี่ยงมากกว่าสมควร ไปไปอยู่ไหนก็เป็นเสี่ยงการเสี่ยงตายทั้งนั้นเอาเป็นเอาตายละ อย่างเป็นนักบินก็เสี่ยงเหมือนกันบินไปว่าโอ้ไม่รู้มันจะตกมันจะตายมันจะ ระเบิดตรงไหน เป็นนักก่อสร้างก็เหมือนกันตึกสูงมันร้อยชั้นก็มี ก็เสี่ยงเหมือนกันขึ้นไปบางทีตกมาก็ไม่เหลือเหมือนกันแต่จะถ้าหากว่ายังกลัวตายก็ไปไม่ได้ละเงิน นะนั่นสมบัติภายนอกเขาหากันเอาเป็นเอาตายทีนี้สมบัติภายในก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากเราทำอะไรก็จะก็แยกไม่จริงไม่จัง จะทำอะไรก็กลัวเจ็บ กลัวปวดกลัวจะเป็นนั่นเป็นนี่อะไรก็ไม่ ไม่ได้แล้ว ก็เลยไม่เห็นอรรถเห็นธรรมไม่ได้บรรลุธรรม ถ้าเอายังไงอ้าวตายให้มันตายซะ ตายมันโง่ๆเนี่ยไม่อยู่จะอยู่ทำไมไม่มีสรณะที่พึ่งเกิดมาแล้วโง่ ไม่มีพุทโธไม่รู้จะอยู่ให้มัน ลกโลกทำไมอ้าวอย่างนี้เลยนะตอนนั้นตอนที่ที่มันทุกข์มากๆจนมากๆก็ต้องเอาละตายก็ตายนั่งทั้งวันนั่งทั้งคืนเดินเดินเอาตายเป็นตาย โอ้มอบกายถวายชีวิต จิตถึงจะได้สงบได้อานิสงส์ หรือสงบเยือกเย็นได้แต่ว่าอาศัยสถานที่ที่ยังไง ที่วิเวกอย่างที่มานี่แหละเรียกว่ากายวิเวก ออกจากที่ไม่มีเสียงพบ กระทบกระเทือนให้เราต้อง เกิดความรำคาญ มีเสียงโน่นเสียงนี่เสียง ร้องรำทำเพลงเสียงภายนอก เรียกว่าสงบสงัดนะ กายของเราอยู่แบบไม่มีการพลุกพล่านกัน ไม่มีคุกคีกันเรื่องภายนอกไม่ได้สนใจตั้งใจ พยายามสำรวม ตั้งสติระลึกพุทโธพุทโธ พุทโธจนโน ไม่ไม่ได้ตั้งมันก็อยู่อย่างนั้นนะธรรมชาติพุทโธพุทโธไปเลย หายใจเข้าก็พุทโธหายใจออกพุทโธอยู่อย่างนั้นตลอดทุกขณะลมหายใจแม้กระทั่งลมหายใจหยาบก็รู้ละเอียดก็รู้จนปล่อยวางไอ้ลมที่หยาบๆก็หายไป ไม่มีเลยทีนี้ รู้อยู่อย่างเดียวนะ ลมหยาบ นะมันรู้อยู่ที่รู้ รู้อยู่ที่รู้รู้อยู่ที่ใจของเรา เมื่อรู้ใจแล้วทีนี้ก็รู้จักรักษาอ๋อนี่เราปล่อยเป็นทุกข์มาไม่รู้กี่กับกี่กันกี่หมื่นกี่แสนชาติ งูเขลาเบาปัญญามาไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติเป็นทาสกิเลสกี่กี่หลายกี่กับกี่กันมาก็ไม่รู้เหมือนกัน วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดมาโอ้น่าสลดสังเวชละทีนี้โอ้โหเนี่ยสลดสังเวช เห็นทุกข์เห็นโทษละทีนี้ นี่ที่ว่า อานิสงส์แห่งการบำเพ็ญภาวนาทำให้เกิดทำให้มี มีสติดีขึ้นมีปัญญารอบรู้ดูสังขาร สังขารความปรุงแต่งที่มันเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย รู้มาเลยอ๋อนี่แหละ โทษของมันปรุงมากมันทำให้ทุกข์ ความอยากความทะเยอทะยาน มากๆอยากโน่นอยากนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่ โอ้แต่ละวัน นี่แต่ความทะเยอทะยาน ตอนอยากได้ก็ไม่ไม่ได้นึกถึงอันตรายจะเป็นไป อยากจะเอาให้ได้มากๆพอทำไปแล้วแต่เนี่ยมันก็เกิดทุกข์ไปเลยเพราะมันทำผิดจากศีลจากธรรมเป็นบาปเป็นกรรมทรมานเอาละทีนี้จะหาวิธี เอาไปไหนที่เอาละ คิดละทีนี้เอาละวัดไหนที่จะช่วยแก้ไขเรื่องนี้อย่างนี้ พากัน ขวนขวาย ไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องแก้เอง คิดจะให้พระเนี่ยช่วยหน่อยเถอะแก้ไขหน่อยเถอะ หลวงพ่อลดน้ำมนต์หรือมีอะไรจะแก้สะเดาะเคราะห์ไปเถอะเดี๋ยวโดนหลอกเองหลวงพ่อก็ต้องเอาเอาหนักๆหน่อยละทีนี้ถ้าเกิดคนโง่ก็ถูกหลอกเลยทีนี้หลอกเลยแหละ อยากมาให้หลอก จริงๆแล้วเรานี่แหละจะต้องเพียรพยายามตั้งใจแก้ไข แก้มันที่ตรงไหนมันเป็นที่ตรงไหนใจนี่มันโลภก็แก้มันตรงโลภเนี่ยไม่ให้มันเกิดโลภ เออมันโกรธแก้มัน ต้องแก้จากแก้ไขเมตตาเขาแก้ไปซะอยากให้มันมีจองกรรมจองเวรกันต่อไป ไม่ให้มันทุกข์เหลือเกินถ้าหากว่าเรา ทำบาปแล้วมันทุกข์ ทุกข์จนไม่นอนกินไม่ได้นอนไม่ได้ กระวนกระวาย ไปไหนก็โอ้โห ต้อง ก็เหมือนกับเราต้องระมัดระวังตัวตลอดเพราะอะไรกลัวพวกนั้นนะจะต้องตามล่าฆ่าเราเพราะเขาฆ่าเราเขาก็ต้องมีคนมาเบียดเบียนเราฆ่าเราอีกใจมันหวาดระแวงไม่มีคำว่าจะเย็นจิตเย็นใจได้ ไม่เหมือนเรารักษาจิตใจให้สงบแล้ว ไม่มีพิษไม่มีภัยอันตรายใดๆไม่มีทั้งทั้งสิ้น เพราะจิตเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจมีพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้นนะ มีสรณะที่พึ่งอันบริสุทธิ์แล้วพุทโธเป็นเสริฐเลิศที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรจะเลิศประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทำให้คนต้อง พ้นจากทุกข์ คือสัจธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะให้เห็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์แล้ว เราก็พยายามหาทางที่พ้นจากทุกข์ ทุกข์มันเป็นยังไงทุกข์เกิดเห็นนี่แหละเกิดมาแล้วก็ต้องมี ความแก่ความเจ็บเจ็บแล้วเป็นไงโอ้ทุกข์ทรมานจนถึงใจขาดตาย พอตายแล้วเอาละสิเนี่ย พวกที่โศกะปริเทวทุกข์โทมนัสอุปยาส พวกเราเนี่ยที่มันหลงรักหลงชังกันก็ อะไรอาวรณ์เป็นทุกข์โทมนัสโอ้ยทุกข์กันอีกแหละบางทีก็ ถึงขนาดว่า ตายไปด้วยกันนะนะ กู้กรรมกู้เวร เป็นกรรมถึงขนาดนั้นนี่แหละเพราะจิตไม่ได้ฝึกหัดขัดเกลา เอาชนะ กิเลสก็เลยต้องเป็นทาสของกิเลสทาสชาติแล้วชาติเล่า ไม่มีวันที่จะยุติได้ นี่เรียกว่ากรรมของพวกเรากระทำให้ตัวเราเองสั่งสมบาป สั่งสมอกุศล ถ้าใครสั่งสมบุญเนี่ยสุโขปุญญัสสะอุจโยนะ การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขมันสุขตลอดเวลาอิ่มอกอิ่มใจนั่งปิติ อยู่อย่างนั้นนะ เบิกบานร่าเริงเพลิดเพลินเจริญใจไม่มีทุกข์ ภายนอกภายในเย็นสบายสุขกายสุขใจ โรคภัยที่เป็นก็เป็นเรื่องธรรมดานิดๆหน่อยๆไม่ถึงก็ได้รับทุกขเวทนาแรงกล้าไม่ได้รับทุกขเวทนา แม้จะหนีจากทิ้งขันไปก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกเหมือนกันถ้าสติดีมีสติดี เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้ดีที่สุดไว้ต้องเป็นคนที่องอาจกล้าหาญคิดดูเสมอว่าเราเนี่ยอย่าให้เผลอ พยายามวันไหนเวลาไหนจะไป ก็อย่าให้ขาดสติเผลอสติอย่าไปให้คนเข้ามาทำลายคุณงามความดีที่มีแล้ว ให้ตกไปในทางที่ชั่วอีกต่อไป ธรรมดาใครจะมาทำล่ะเอาก็เราเราไปรับสิ่งที่เขาพูดบ้าง พูดเขาว่าเขาด่า ไปยินดียินร้ายเขาว่าเสียงเสียงนั่นเสียงนี่นินทาด่ากันก็ไปทุกข์กับมัน แต่ถ้าเรามีสติดี ยังมีปัญญาดี ไม่มีอ่ะจะไปหวั่นไหวไม่มี มีแต่จิตตั้งมั่นนะโอ้สบาย วางได้ตลอดเวลา ไม่เลยเป็นขี้ข้ากิเลสตัณหาอีกต่อไป อย่างเราแต่ก่อนเนี่ยโอ้ไม่ได้ได้ยินเสียงอะไรฟึบเดียวตอนนั้นร้อนปึ๊บขึ้นมาแล้ว เหมือนกับถูก เชื้อเพลิงเข้าไปสาดเข้าใส่ฟึ่มเลยทันที นั่นเรียกว่าเราขาดสติ เราต้องทำ จิตของเราเนี่ยให้หนิดนิ่งเนี่ยพยายามพยายาม อย่าให้มันฟุ้งปรุงแต่งไปตามสัญญาอารมณ์ อย่างที่เราเป็นมานะโอ้ยฟุ้งมันทั้งวันคิดมันทั้งวัน นอนไม่ได้กินไม่ได้กระสับกระส่ายจะตายให้ได้ เนี่ยมันก็ไปตามมันทุกวันมันก็เลยชินต่อการคิดการไปแต่ถ้าตั้งใจหยุดเห็นอานิสงส์ดีแล้วเห็นโทษมันแล้ว โอ้ยบังคับมันก็ไม่ไป มันเห็นโทษแล้วมันกลัวแล้วกลัวสิ่งที่ทำให้เราต้องเกิดต้องตาย ต้องมาเวียนว่ายมารับเอาทุกข์ให้ทุกข์หนักเข้าไป มาสั่งสมก้อนทุกข์สั่งสมกองทุกข์สั่งสมกองกิเลสตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย แล้วมันก็หนักไปเรื่อยๆนี่เรียกว่า เป็นคนโง่ หรือว่าจะว่าภาษาง่ายๆก็เรียกว่ามืดมามืดไปเนี่ยพระพุทธเจ้ากล่าวว่าพวกที่มืดมามืดไป ไม่รู้อะไร มามืดไปมืด แต่ถ้าพวกเรามาตั้งใจ นี่นะทาน มากๆจิตก็สะอาดไม่มีละเรื่องตนีหวงแหนในวัตถุเข้าของเงินทองเสียสละจาคะเป็นนิสัย จิตสูงขึ้นแล้วมีจิตยินดีพอใจที่จะรักษาศีล ใจก็ตั้งใจแน่วแน่แล้วเอาไม่เอาแล้วสิ่งตั้งหลายทั้งปวงเห็นไหม ไอ้คนที่ตายที่พาไปดู ปู่นะ ก็มีบ้านมีลูกมีเมียมีหลานเต็มบ้านเต็มช่อง แต่ไม่มีอะไรจะมาดึงไว้ได้และตัวเองก็ไม่ได้หอบหาเอาสิ่งเหล่านั้นไปด้วยได้ ไปตัวเปล่ามายังไงก็ไปอย่างนั้น ก็จะต้องไปแต่จิตใจนั้นยังวกวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นเพราะยังขาดสติปัญญา เพราะฉะนั้นเราต้อง สอนของเราจิตของเราใจของเรา ให้รู้ว่าเออเนี่ย ถ้าเราประมาท เราก็ต้องมาเป็นทาสเวียนว่ายอยู่อย่างนี้ ทุกข์จนอยู่อย่างนี้ ทนทุกขเวทนาอยู่อย่างนี้ ต้องมาเกิดอย่างนี้เองแต่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เออยังจะได้สั่งสมบุญบารมีให้ ดียิ่งขึ้น แต่นี่ไม่รู้ คติตัวเอง เพราะยังไม่ได้มีอะไรเลย จิตก็ยังไม่ดีสติก็ยังไม่ดี ก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะเราจะได้ไปสุคติหรือทุคตินะยังไม่รู้ที่ไปที่มา ก็ถือว่าเราไปมืดแล้ว แต่ถ้าเราตั้งใจ วันนี้คืนนี้เอาละยังไงให้ได้หลักจิตหลักใจมาไม่ได้เสียเที่ยวไม่ได้เสียทีพยายามทำคุณงามความดีให้เต็มบริบูรณ์ อย่างน้อยๆ ต้องทำให้จิตสงบ ทำให้ได้สมาธิ เพราะสมาธิเป็น สิ่งที่ทำให้จิตนิ่ง ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวได้โลกธรรมไม่ย่ำยีได้ แล้วก็เย็นอยู่ภาวนาทำให้ ไม่เกิดความโลภมากนะ บรรเทาความโกรธคล้ายๆว่ายังไม่ละได้แต่ก็ยังเย็นลงมีเมตตาสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆก็ เมตตาเนี่ย ไม่เคย ที่จะคิด ว่าจะทำร้ายใครไม่มีแต่ความตั้งใจว่าจะแผ่กุศลให้ทุกคนที่มา ที่มาเนี่ยทุกทั้งคนคนทั้งนั้นมีทุกใจทั้งนั้น เราก็เพียรพยายามอยู่กันถึงแม้ว่าเรายังมีกำลังพระเมตตาน้อยแต่ก็ไม่ท้อแท้ทำอยู่อย่างนั้นจนเป็นนิสัย ตั้งใจแผ่ให้ไม่ ไม่เคยมีปรารถนาร้าย ปรารถนาดีไม่เคยคิดจะทำลายทำลายไม่เบียดเบียน จิตไม่มีเลยนิ่งได้ อานิสงส์มากเลยนี่อานิสงส์ไม่ ไม่เบียดเบียนกันเนี่ยมันสบาย สบายแบบหลับได้ง่ายสบาย ไม่หลับก็ง่ายเรียกว่าเป็นผู้หลับเป็นตื่นเนี่ยมันต้องไม่มีละคำว่าจะฝันร้ายตื่นก็สบายหลับก็สบายไม่ฝันร้ายไปไหนมาไหน ไม่เคยเห็นใครจะมา ว่าร้ายกล่าวร้าย เป็นที่รักที่ชอบใจแก่มนุษย์และเทวดารักษาตามรักษาตลอดเวลา พวกอมนุษย์ด้วย เราอยู่อย่างนี้เราก็อยู่กันแบบสบายๆทุกท่านก็มีความสุขเพราะเนี่ยจิตเรามีเมตตาต่อกัน แต่อย่าไปเพ่งโทษโกรธกัน เพ่งกันด่ากันว่ากันมีแต่ลงนรกทั้งนั้น นั่งก็ทุกข์ จะเดินก็ทุกข์อะไรก็อะไรมันก็มีทุกข์ พ้นพิษจิตก็เป็นไฟอยู่ทั้งวัน โทสะนี่เป็นไฟ หัวใจเรามันไม่ใช่ว่าจะไปรับได้ทุกอย่าง ถ้ารับได้เป็นธรรมอย่างที่เราฟังกันเนี่ยเรียกว่าความเย็น ฟังธรรมเย็นใจ แต่ถ้าไปโกรธกันเนี่ยเป็นความเดือด ร้อนเป็นจิตเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะฉะนั้นการทะเลาะการว่าการด่ากันนะ ไม่ใช่ ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมไม่มีนำสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเป็นฟืนเป็นไฟ ให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ไม่มีมีแต่แผ่เมตตา ช่วยเหลือให้เขาได้มีความรู้ความฉลาด อย่างที่คนยังเห็นผิดก็ให้เป็นสมาธิิ อย่างที่ไม่รู้ก็พยายามที่ช่วยกันให้รู้ ไม่เคยรู้บาปรู้บุญก็สอนจนให้รู้บาปรู้บุญ เมื่อได้ยินได้ฟังก็เอาละแนะนำกันไปได้อะไรก็นำมาชี้แนะกันให้ถูกแนวทาง คือคนจากความเห็นมืดมืดแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้ถ้าไม่มีใคร ชี้แนะ ก็มืดไปอย่างนั้นนะ ทั้งๆที่เราก็สำคัญมั่นหมายว่าตัวเราพอรู้พอเห็น ไปไปมามาอ้าวโมโหปนปนไปมาก็โง่อยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่มีครูอาจารย์ เป็นผู้ตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเรียกว่ากัลยาณมิตร จิตของเราจะได้ไม่ประมาท ไม่ประพฤติผิดไม่ประมาทในชีวิต จะคิดก็ไม่คิดผิดละละอายใจ คิดไปทางผิดแล้วมา บางทีเราก็นึกระลึกนึกว่าโอ้ตายแล้ว เราอุตส่าห์ไปนั่งฟังธรรมะ แต่ทำไมเราไม่ได้ฟังเอามาปฏิบัติบ้าง ทำไมต้องไปคิดแต่สิ่งที่ท่านห้ามไปทำตามแต่กิเลสตัวเองทั้งวัน แล้วมันก็ไม่ได้อะไรวันๆก็มีแต่เรื่อง เดือดร้อนวุ่นวายไม่เกิดมีศรัทธายิ่งขึ้นมีแต่ท้อแท้อ่อนแอ มีแต่ขี้เกียจขี้ค้านอีกลงไป จากแต่ก่อนยัง พอว่าง่ายสอนง่ายไปไปมาก็เป็นคนดื้ออะไรเนี่ยดื้อเพราะฟังแล้วไม่ปฏิบัติตามก็ถือว่าดื้อดื้อต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละเหตุ ทำให้เราต้องเกิดความทุกข์ สาเหตุทุกข์เป็นอย่างนี้ดูให้ดี ว่าเราใจทำไมมันทุกข์มาอยู่นานทำไมยิ่งทุกข์มากขึ้น ไม่น่าจะได้รับความเย็นจิตเย็นใจน่าจะเกิดมีความเพลิดเพลินเจริญใจเกิดปัญญาเกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสมากๆขึ้นทำไมมันยิ่งโอ้ย อ่อนแอท้อแท้คิดจะ ไปทางผิดจิตไปทางชั่วอย่างเดียว บางทีก็ถ้าอยู่ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยกลัวตายแต่พอมาภาวนากลัวตายนะอย่างเงี้ย มันต้องไม่มีคำว่าตายในใจเรานี่มันตายไม่เป็นยังไงเป็นไปไม่กลัวละ ต้องเอาชนะ มันจะเป็นยังไงก็เอายอมมันตายวันนี้ดีก็จะมันโง่ไปอีกร้อยวันพันวัน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน จงนำไปใคร่ครวญพินิจพิจารณา ไตร่ตรองเอาธรรมคำสอน ถ้าตั้งใจอยู่ปฏิบัติอยู่ ก็จะได้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระองค์จงทุกประการเทอญ